สวัสดีครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ กับเฉลยข้อสอบจริงครูผู้ช่วย ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ด้วยกันวันละ สิบ ข้อ EP สอง ครับ หลังจากที่ EP หนึ่ง เราทำไป สิบ ข้อไปแล้วนะครับ ก็มีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นข้อสอบที่ได้ลงข้อสอบจริงนะครับ ได้ทำจริงนะครับ แล้วก็จำมาแล้วก็เอามาเฉลยให้ทุกคนได้ฟังได้อ่านนะครับ แล้วก็ได้ดูนะครับ เพื่อเป็นการจดจำที่ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการอ่านหรือเป็นการทบทวนไปในตัวนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ บุคคลในข้อใดไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพครู พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ทวนนะครับ บุคคลในข้อใดไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพครู พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฉลย อาจารย์มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐบาลครับ นะก็อันนี้ก็น่าจะไม่ยากนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ สิบสอง เป็นคำอุปมาอุปไมย เขาจะให้อันนี้ที่อันนี้จำได้แม่นนะครับ ที่ไปสอบมา กล้วยเขาใช้คำว่ากล้วย แล้วก็คำว่ามะพร้าวนะครับ เป็นคำอุปมาอุปไมย ก็จะมีช้อยให้เลือกต่างๆนะครับ เฉลย เครือกับทลาย คือกล้วย กล้วยนี่จะเป็นเครือ มะพร้าวก็จะเป็นเรียกเป็นทลายนะข้อที่ สิบสาม สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบของที่หาไม่ได้นะ สำนวนนี้ก็จะมีมีหลายข้อเหมือนกัน ถ้าใครได้สอบในปีที่แล้วนะครับ ในปี หกสิบเอ็ด ไม่ใช่ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ครั้ง ครั้ง ครั้งนั้น ก็สำนวนก็จะมีเยอะมากทีเดียว ถ้าจำได้ก็สามารถได้คะแนนตรงนี้ไป เฉลย หนวดเต่าเขากระต่าย ก็คือเต่ามันไม่มีหนวดนี่เองนะ เราจะหาเขากับกระต่ายก็ไม่มีเช่นกัน สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบของที่หาไม่ได้ ข้อที่ สิบสี่ มณี แปลว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นกลอน น่าจะเป็นกลอน กลอนมาเสร็จ เสร็จแล้วก็จะให้มีคำให้นะ เช่นมณี เขาจะหาคำว่า เขาจะขีดเส้นใต้คำว่ามณี แปลว่าอะไรนะ จะมีกลอนเขียนมา แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่ามณี แปลว่าอะไรนะครับ ก็ตอบคำว่าหญิงสาวไป มณี ต่อไปนะครับ ข้อ สิบห้า รองผอ.ไม่สามารถปฏิบัติราชการแทนผอ.ได้ จึงมอบหน้าที่ให้กับใครนะ รองผอ.ที่ไม่ ไม่มาปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ก็จะมอบหน้าที่ให้กับใครนะครับ เป็น ราชการแทนนะครับ ก็เฉลย ข้าราชการครูนะครับ ต่อไปข้อที่สิบหกคำใดเลียนเสียงของธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับ ก็ไม่ยาก ตอบคลื่นก็เป็นเสียงคลื่นทะเลนะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด ผลัก แล้วก็ดันนะ มีความหมายตรงกับข้อใดนะมีความหมายตรงกับข้อใด ก็ภาษาไทยนี้ก็ถือว่าว่าเยอะนะครับ เฉลยฉุดกับดึง ผลัก ผลักออกไปเท่ากับฉุดเข้ามานะ ดัน ดันออกไปแล้วก็ดึงเข้ามานะคำ คำตรงข้าม ต่อไปข้อที่สิบแปด ถ้า A กับ B เป็นจำนวนคี่ แล้วข้อใดเป็นจำนวนคู่ปกตินะครับ ตอบเฉลย A บวก B นะถ้า A กับ B เป็นจำนวนคี่ นะแล้วข้อใดเป็นจำนวนคู่ อันนี้เราก็ก็รู้หลักอยู่แล้วว่า จำนวนคี่มาบวกกันก็เป็นจำนวนคู่อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ยากข้อสิบแปดเฉลย A บวก B ข้อที่สิบเก้าโค้ชเอกเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองนักเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องที่เด็กอยู่ในถ้ำแสดงถึงอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเหตุเหตุการณ์ปัจจุบันในช่วงช่วงปีหกสิบเอ็ดตอนนั้นก็กำลังมีเหตุการณ์ปัจจุบันดังๆไม่อาจอาจจะไม่ได้ออก อาจจะไม่ได้ออกอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยน ลักษณะนะครับเปลี่ยน บุคคลนะครับเปลี่ยนสถานการณ์นะครับตามนั้นตามสถานการณ์ทั่วไปปัจจุบัน แต่อันนี้ก็เป็น ข้อสอบเก่าที่จำมาแล้วเอามาเอามาบอกต่อนะ ว่า ถ้าออกลักษณะนี้ให้ตอบ ยังไงนะเฉลยตอบความรับผิดชอบก็คือความรับผิดชอบในการ ก็เขียนไปขอโทษเขียนไปแจ้งอะไรพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาเด็กไปติดในถ้ำ มาถึงข้อที่ยี่สิบ เด็กในข้อใดที่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ เขาก็จะมีให้เลือก นะเด็กในข้อใดที่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพอันนี้ โจทย์ โจทย์แบบนี้ออกมาคำตอบก็น่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับพยายามพยายามอ่านโจทย์ดีๆนะ ใกล้เคียง กันมาก เด็กในข้อใดที่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพสวัสดิภาพก็คือพวกความปลอดภัยของตัวของเด็กนะ ว่าคุ้มเราต้องไปคุ้มครองนะ ฉะนั้นต้องอ่านให้ดี เฉลยตอบเสี่ยงต่อการค้ายาบ้า นะถ้าเด็กคนไหนเสี่ยงต่อการค้ายาบ้าต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่เสี่ยงที่จะติดยาหรือว่าเสี่ยงที่จะค้า อาจจะมีการเสี่ยงถึงชีวิตด้วยก็ได้นะฉะนั้นเฉลยเสี่ยงต่อการค้ายาบ้านะครับ ก็ ครบทั้ง สิบ ข้อในวันนี้นะครับ ข้อสอบจริงสพฐสองห้าหกหนึ่งนะครับ เราจะเอามาเฉลยวันละ สิบ ข้อนะครับ ตอนนี้ก็เป็น EP สอง เดี๋ยวกลับไปทวนตั้งแต่ข้อ สิบเอ็ด ใหม่นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ใหม่ เผื่อใครที่ ดูไม่ทันนะครับ บุคคลในข้อใดไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพครูพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอบอาจารย์มหาวิทยาลัยในการกำกับของรัฐบาล อุปมาอุปไมยนะครับ กล้วย มะพร้าว ตอบเครือกับทลาย สำนวนที่ใช้เปรียบ ของที่หาไม่ได้ เฉลย หนวดเต่าเขากระต่าย ข้อที่สิบสี่ มณีแปลว่าอะไร เฉลยหญิงสาว ข้อที่สิบห้า รองผอ.ไม่สามารถปฏิบัติราชการแทนผอ.ได้ จึงมอบหน้าที่ให้กับใคร ตอบข้าราชการครู ข้อที่สิบหก คำใดเลียนเสียงของธรรมชาติ ตอบเฉลย คลื่น สิบเจ็ด ผลักกับดัน เฉลย ฉุดกับดึง ข้อที่สิบแปด ถ้า A กับ B เป็นจำนวนคี่ แล้วข้อใดเป็นจำนวนคู่ เฉลย A บวก B สิบเก้า โค้ชเอกเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองนักเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องที่เด็กติดอยู่ในถ้ำแสดงถึงตอบความรับผิดชอบ ข้อ ยี่สิบ เด็กในข้อใดที่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ตอบเสี่ยงต่อการค้ายาบ้านะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับ EP ที่สอง พบกันใหม่กับ อี พี ที่สามนะครับ ก็รอติดตามกันเพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านที่กำลังจะสอบครูผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ถึง อาจจะเป็นแค่ไม่กี่ข้อก็ถ้าได้ ดูได้อ่านหรือได้ฟังนะครับ ตรงนี้ไปก็อาจจะทำให้ หลายๆท่านซึมซับแล้วก็เกิดความจำง่ายขึ้นกว่าที่เราไปนั่งอ่านหลายๆข้อทำให้สับสนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ถูกใจก็ หรืออยากจะติดตามก็กด ไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยไว้แจ้งเตือนนะครับว่า อี พี ต่อไปจะมาตอนไหน คุณก็จะได้รับรู้นะครับ ข้อสอบข้อเฉลย ข้อสอบจริงตัวนี้ก่อนเพื่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ